คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์สื่อประชาสัมพันธ์โดยบริษัท เจ เอส ไนน์ตี้วัน จำกัด
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ RMUT Variety ควบคุมและดำเนินรายการโดย ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครั้งที่ หก วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ณ โรงแรมพูลแมนบางกอกคิงพาวเวอร์กรุงเทพ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ผู้สนใจร่วมส่งผลงานวิจัยได้ที่ ไอคอนไซน์ ดอท rmutt ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
เติมสมองให้เต็มเหมือนเติมน้ำลงในแก้ว มาร่วมแชร์ความคิดและไอเดียดีๆ กับรายการ RMUT Variety วิทยุเพื่อความคิดที่ลงตัวทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RMUT Variety ค่ะพบกับดิฉันกุลกนิษฐ์ทองเงาทุกค่ำวันอังคารนะคะทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณที่คลื่นนี้ค่ะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ส่งกระจายเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะสำหรับช่วงแรกของ RMUT Variety นะคะก็นำข่าวสารมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยสำหรับข่าวแรกนั้นเป็นข่าวของการพัฒนาชุดวิชารองรับระบบขนส่งทางรางค่ะซึ่งเป็นผลงานจากนักวิจัยของมทรธัญบุรีนะคะนั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเทิดเกียรติลิมปิทีปราการอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในฐานะที่เป็นนายกสมาคมวิศวกรรมระบบขนส่งทางรางไทยนะคะซึ่งอาจารย์ก็เปิดเผยนะคะว่าเป็นการออกแบบชุดวิชารองรับระบบขนส่งทางรางในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการเตรียมสร้างกำลังคนระดับปฏิบัติการด้านระบบขนส่งทางรางเพื่อรองรับการขยายตัวของการคมนาคมขนส่งทางรางที่คาดว่าจะเกิดขึ้นซึ่งก็มีความสำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างมากทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสวทนนั้นจึงได้วางระบบเพื่อการสร้างกำลังคนระดับวิศวกรและระดับช่างเทคนิคอย่างยั่งยืนขึ้นโดยจัดตั้งเป็นเครือข่ายการพัฒนากำลังคนและความเชี่ยวชาญเทคโนโลยีด้านระบบขนส่งทางรางของประเทศประกอบด้วยยี่สิบสองหน่วยงานนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีมทรธัญบุรีเข้าร่วมในบทบาทของสถาบันการศึกษาอีกด้วยโดยทางสวทน.
ได้พัฒนาชุดวิชาที่เกี่ยวข้องกับระบบขนส่งทางรางร่วมกับมหาวิทยาลัยอีกห้าแห่งซึ่งทางมทรธัญบุรีนั้นได้พัฒนาในสองรายวิชาก็คือวิชาวิศวกรรมระบบรางเบื้องต้นและวิชาการซ่อมบำรุงระบบรางโดยได้รับการสนับสนุนจากสวทนค่ะ มาต่อที่ข่าวของมทรธัญบุรีอีกหนึ่งข่าวนะคะซึ่งเป็นเรื่องของการติวเข้มในเรื่องของการสอบโทอิคให้กับนักศึกษาค่ะเป็นการเปิดเผยจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐปิ่นปฐมรัตน์ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะท่านก็ได้เปิดเผยว่าในขณะนี้นั้นทางมหาวิทยาลัยก็ได้จัดโครงการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษาระดับชั้นปีที่สามทุกคณะโดยได้ทำการคัดเลือกนักศึกษาจากจำนวน ห้าพัน คนที่มีผลการเรียนภาษาอังกฤษ A และ B จำนวน สองพันสองร้อย คนมาเข้าโครงการนี้เพื่อที่จะทำการเพิ่มเติมภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้นอีก สิบห้า วันหลังจากนั้นก็จะทำการจัดสอบภาษาอังกฤษตามมาตรฐานของมทรธัญบุรีซึ่งซื้อลิขสิทธิ์มาจากออกฟอร์ดประเทศอังกฤษนะคะถ้าหากว่านักศึกษาสามารถทำคะแนนได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนทางมหาวิทยาลัยจะส่งสอบ โทอิค ค่ะซึ่ง โทอิค นั้นก็เป็นข้อสอบมาตรฐานระดับสากลในการวัดทักษะภาษาอังกฤษสำหรับธุรกิจต่อไปด้วยนอกจากนี้ค่ะการดำเนินโครงการนี้นะคะนักศึกษาจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทางมหาวิทยาลัยจะเป็นผู้ออกให้ทั้งหมดรวมถึงค่าสมัครสอบโทอิคด้วยซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายคนละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทแต่ทางมหาวิทยาลัยนะคะจะต้องมีการคัดเลือกและติวเข้มก่อนเข้าสอบซึ่งโครงการนี้ใช้งบประมาณทั้งสิ้น สอง ล้านบาทใช้เงินรายได้ของมหาวิทยาลัยจากกองทุนพัฒนานักศึกษาและมีนโยบายที่จะดำเนินโครงการนี้ตลอดไปเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาเพื่อที่จะให้เป็นบัณฑิตที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการนอกเหนือไปจากการเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่เป็นเป้าหมายหลักของมหาวิทยาลัยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ฟังคะพักกันสักครู่เดียวก่อนค่ะแล้วช่วงหน้ามาพบกับช่วงรู้ทันโรควันนี้เราจะได้พูดคุยกันเกี่ยวกับโรคสมองนะคะแล้วก็ วันนี้เราจะทำความรู้จักกับศูนย์ฝึกสมองแห่งแรกของประเทศไทยด้วยสักครู่เดียวค่ะ
RMUT Variety ช่วง รู้ทันโลก
ค่ะคุณผู้ฟังคะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการ RMUT Variety ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงรู้ทันโรคนะคะวันนี้เราจะได้พูดคุยกันและก็ทำความรู้จักกับโรคเกี่ยวกับสมองนะคะว่า จะมีโรคเกี่ยวกับอะไรบ้างและที่เรารู้จักกันนะคะก็คือโรคอัลไซเมอร์นั่นเองแต่เราก็อยากจะทราบข้อมูลด้วยว่านอกจากโรคอัลไซเมอร์แล้วจะมีโรคสมองอื่นๆอีกไหมนะคะแล้วก็มีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะคะแล้วก็เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีความเสี่ยงหรือไม่ที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับสมองค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกัน กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุขเจริญตั้งวงชัยซึ่งท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ฝึกสมองโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นคงต้องเรียนถามคุณหมอเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับสมองซึ่งที่เรารู้จักกันนะคะก็คือโรคอัลไซเมอร์อยากจะเรียนถามคุณหมอว่าสาเหตุของภาวะสมองเสื่อมหรือโรคอัลไซเมอร์นี้มีอะไรบ้างแล้วก็มีโรคอัลไซเมอร์นี้อย่างเดียวหรือไม่เกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับสมองเนี่ยค่ะ
ครับ ก็เราคงกำลังคุยกันเรื่องโรคสมองเสื่อมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโรคสมองเสื่อมนี้ก็เป็นจริงๆมันเป็นภาวะสมองเสื่อมนะครับ
อืม
คือภาวะสมองเสื่อมนี่มีเหตุเกิดจากเหตุต่างๆได้หลากหลายนะครับ แต่สาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือโรคอัลไซเมอร์นะครับ
อืม
แต่ก็อาจจะพบสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้ เช่นภาวะโรคหลอดเลือดสมองนะครับ หรือว่าเป็น พาร์กินสันนะครับ หรือว่าเป็น ภาวะสมองเสื่อมจากเหตุอื่นๆที่อาจจะรักษาได้ เช่นอาจจะมี ภาวะน้ำในไขสันหลังปริมาณสูง เรียกว่า normal pressure hydrocephalus นะครับ หรือภาวะขาดฮอร์โมนบางอย่าง
อือฮึ
เช่นมีปัญหาเรื่องโรคไทรอยด์ทำให้ขาดฮอร์โมนไทรอยด์ หรือว่าขาดวิตามินบางชนิดนะครับ เช่นขาดวิตามิน บี สิบสอง นะครับ หรือว่าอาจจะเกิดจากโรคติดเชื้อบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นมานานแล้ว เช่นเป็นซิฟิลิส ซึ่งบางคนก็อาจจะมีปัญหาเป็นซิฟิลิสขึ้นสมอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อื ม ค่ะก็มีสาเหตุหลากหลายที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
ค่ะส่วนใหญ่แล้วโรคเกี่ยวกับสมองนี่จะมีความเกี่ยวข้องกับทางด้านพันธุกรรมหรือเปล่าคะ
เอ่อถ้าเผื่อกลับไปพูดเรื่องโรคอัลไซเมอร์นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของยีนความเสี่ยงอยู่นะครับ ซึ่งความจริงแล้วอัลไซเมอร์เนี่ยจะสามารถแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องยีนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเรื่องยีนสูง หมายถึงจะมีการกลายพันธุ์ของยีนนะครับ เราเรียกว่าเป็นกลุ่มที่มีอาการโรคอัลไซเมอร์ตั้งแต่อายุน้อย อายุน้อยคืออายุน้อยกว่า หกสิบ ลงไป หกสิบห้า ลงไปนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอในคนอายุประมาณสักเริ่มต้นอาการสัก ห้าสิบ เป็นต้นนะครับ ก็อาจจะเกิดอาการ
อืม
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่อาจจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้อัลไซเมอร์ทั้งหมด คนไข้กลุ่มนี้จะมีประวัติครอบครัว ว่ามีพี่น้องหรือว่าพ่อแม่นะครับ ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์นะครับ ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
จะอาจจะไม่มีประวัติครอบครัวนะครับ แต่จะมียีนความเสี่ยงบางตัว แต่การมียีนความเสี่ยงนั้นไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นอัลไซเมอร์ ซึ่งจะต่างกับกลุ่มแรก
อือฮึค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มส่วนใหญ่ ซึ่งมักจะมีอาการเริ่มต้นหลังจากอายุ หกสิบห้า ปีไปแล้ว
อื ค่ะ ทีนี้ในส่วนของกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง ต่อโรคสมองเสื่อมนะคะ คุณหมอพอจะบอกได้ไหมคะ
ครับเราก็จะพูดถึงเรื่องของปัจจัยเสี่ยงนะครับ ปัจจัยเสี่ยงก็มีตั้งแต่ที่หนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องอายุ นะครับ
อืม
อายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นความเสี่ยงแน่นอน นะครับคือตั้งแต่อายุหกสิบห้าขึ้นไปเนี่ยนะครับความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวทุกห้าปี
ค่ะ โอ้โห
นะครับเช่นมีข้อมูลบอกว่าคนอายุหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบอาจจะมีโอกาสหรือมีความชุกของการเกิดโรคอัลไซเมอร์เนี่ยประมาณสักจุดห้าถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากนั้นทุกห้าปีเนี่ยความชุกจะเพิ่มขึ้นเท่าตัว ก็เอาเป็นว่าสักคนอายุ เก้าสิบ เก้าสิบห้า ขึ้นไปนะครับ
อืมค่ะ
หนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่คนของคนอายุเก้าสิบขึ้นไปเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์ครับ
อืมค่ะ
ก็คืออายุเป็นความเสี่ยงมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
อันดับสองก็คือเรื่องของเพศนะครับเขาพบว่าผู้หญิงนี่มีความเสี่ยงมากกว่าผู้ชาย นะครับ แล้วก็ประวัติครอบครัวอย่างที่ผมบอกเมื่อครู่
อืม
นะครับ ส่วนปัจจัยอย่างอื่นที่เป็นความเสี่ยงก็เช่นว่า ปัจจัยเรื่องของโรคหลอดเลือดนะครับเช่น ไขมันสูง ความดันสูงเป็นโรคเบาหวานต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งปัจจัยเสี่ยงพวกนี้เป็นปัจจัยที่ควบคุมได้หมายถึงว่า ถ้าคนที่มีภาวะไขมันสูงคอเลสเตอรอลสูงในเลือดนะครับ แล้วเรารักษาเรากินยา ก็จะลดความเสี่ยงลง นะครับ แล้วก็จะมีปัจจัยอื่นๆอีกนะครับเช่นเรื่องของการมีกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมทางกายภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น
อืม
physical activity นั่นหมายถึงว่าคนที่ออกกำลังกายประจำเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงน้อยลงนะครับ คนที่ว่างงานไม่ค่อยได้คิดไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้ความคิดเท่าไหร่ อย่างนี้จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ส่วนปัจจัยทางด้านจิตใจที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะซึมเศร้า นะครับ คนที่มีภาวะซึมเศร้าคนสูงอายุที่เกิดโรคซึมเศร้าและไม่ได้รับการรักษาดูแลที่ดีก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ต่อไป
อืม
นะครับ
ค่ะ อะ แล้วอย่างที่คุณหมอบอกว่าวิธีป้องกันที่ดีณปัจจุบันนี้ที่เราสามารถทำได้ในอายุยังยังน้อยๆอยู่ยังยังไม่ถือว่ายังไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็คือในส่วนของในเรื่องของการออกกำลังกายใช่ไหมคะคุณหมออย่างสม่ำเสมอก็ก็น่าจะช่วยได้
มันเป็นใช่ครับมันส่วนเป็นเรื่องของวิถีชีวิตการใช้ชีวิตยังไง กินยังไงนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอไหมมีโรคประจำตัวดูแลรักษาหรือเปล่าแล้วก็การที่ยังคงใช้ความคิด
อืม อืม
นะครับยังคงทำอะไรอยู่ไม่หยุดอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะปัจจุบันนี้ในส่วนของยาในการช่วยในเรื่องของรักษานี่ก็ยังไม่ไม่มีใช่ไหมคะคุณหมอ
ยาที่จะรักษาให้หายยังไม่มีครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อเป็นแล้วเนี่ยอาจจะมียาที่ช่วย ทำให้ การรู้คิดความคิดความจำดีขึ้นบ้าง แล้วก็ยาน่าจะมีผลทำให้การเสื่อมเนี่ยมันชะลอลง ได้บ้าง แต่ยังไม่มียาที่รักษาให้หายครับ
อืมฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถสังเกตอาการของตัวเราเองหรือว่าคนรอบข้างได้เร็วไปรักษาเร็วก็สามารถชะลอได้ใช่ไหมคะ ช่วยช่วยได้บ้าง
ครับมันจะทำให้การเสื่อมมันจะช้าลง
อืม
ครับสำหรับ
อาการ
อัลไซเมอร์นะครับอาการที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความจำนะครับระยะแรกๆเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
คนไข้มีปัญหาเรื่องความจำไม่ดี แต่ความจำที่ไม่ดีนี่เป็นความจำเรื่องใหม่ๆไม่ใช่เรื่องความจำเก่าๆบางที
อ๋อ
ถามญาติว่า ความจำดีไหมส่วนใหญ่จะตอบว่าความจำดี แต่ความจำที่ดีของคนไข้อัลไซเมอร์เนี่ยจะเป็นความจำเรื่องเก่าๆนะครับ เรื่องใหม่จะจำไม่ได้เช่นว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
เมื่อเช้าทานยาไปหรือยังทานไปหรือยัง นะครับหลายๆคนจะเริ่มต้นด้วยอาการที่ว่า หาของไม่เจอ
อืม
นะครับของหายบ่อย นะครับ หรือว่าถามซ้ำๆบางทีถามประโยคเดิมเมื่อกี้ไปสักสองนาทีถามใหม่อีกแล้ว เพราะว่าจำไม่ได้ นะครับ แล้วก็บางคนก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องภาษาบ้างนะครับเช่นว่านึกคำไม่ค่อยออกนะครับชอบใช้ศัพท์ว่า ไอ้โน่นไอ้นี่นั่นแทนสิ่งที่กำลังจะพูดถึง นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะชื่อเรียกชื่อสิ่งของผิดบ้าง นะครับอาจจะมีบางคนที่มีปัญหาของทิศทางด้วย เช่นหลงทางในสถานที่ที่อาจจะไม่คุ้นเคยก่อน
อืม
แล้วก็ถ้าอาการมากขึ้นอาจจะหลงทางในที่ที่คุ้นเคย นะครับ แล้วก็อาการทางจิตใจบางคนก็เริ่มต้นด้วยปัญหาเรื่องของมีภาวะซึมเศร้า มีอารมณ์เศร้าก่อนก็มีหรือว่ามีอาการ คิดหวาดระแวงนะครับเช่น จะมีคุณตาระแวงว่าคุณยายนอกใจ
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ นะครับหรือว่ามีอารมณ์แปรง่ายหงุดหงิด นะครับ แล้วก็ มีความสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมน้อยลงเราจะเห็นว่าคนที่เริ่มป่วยเนี่ย จะ หยุดกิจกรรมทั้งหลายที่เคยทำเป็นประจำนะครับเช่นไปพูดคุยกับเพื่อนน้อยลงออกนอกบ้านน้อยลงสนใจดูทีวีสนใจทำกิจกรรมยามว่างเช่นปลูกต้นไม้ทำสวนน้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือต้องดูต้องต้องสังเกตถึงจะเห็น
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็เป็นอาการสังเกตง่ายๆที่ถ้าหากว่าคนใกล้ตัวมีญาติผู้ใหญ่นะคะก็สามารถสังเกตได้ไม่ยากเลยความเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณหมอบอกนะคะทีนี้อยากจะเรียนถามคุณหมอในส่วนของ
ครับ
ศูนย์ฝึกสมองเนี่ยค่ะว่า ศูนย์นี้จัดตั้งมาเพื่ออะไรแล้วก็มีวิธีการทำงานอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ศูนย์นี้ก็คือเริ่มจากแนวคิดที่บอกว่า ความจริงแล้วเนี่ยการที่คนเรายังคงใช้ความคิดสมองถูกกระตุ้นนะครับมันก็จะทำให้กระบวนการเสื่อมต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นช้าลง นะครับ
อืม
โดยเฉพาะในสังคมเมืองนะครับผมเข้าใจว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนสูงอายุเนี่ยหลายคนเนี่ยเฉา คือบางทีเกษียณอายุเสร็จแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำอะไร นะครับอยู่บ้านก็คือว่าดูทีวีมีทีวีเป็นเพื่อนแต่ความจริงแล้วการดูทีวีเนี่ยมันเป็นการสื่อสารทางเดียวก็คือรับข้อมูลอย่างเดียวนะครับบางทีก็ไม่ได้เจอผู้เจอคน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีศูนย์ที่สามารถจะให้บริการในการที่จะทำให้คนสูงอายุต่างๆเหล่านี้เนี่ย มีปฏิสัมพันธ์คือมีการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นแล้วก็มีกิจกรรมที่กระตุ้นสมอง นะครับก็จะทำให้ โอกาสที่จะเกิดความเสื่อมเนี่ยน้อยลงนอกจากนี้ศูนย์ก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของการ เอ่อ ให้ความสำคัญเรื่องของปัจจัยเสี่ยงนะครับดูแลเรื่องของโรคประจำตัวนะครับทำให้เขากินยาสม่ำเสมอ นะครับให้คำปรึกษาเวลาที่มีปัญหานะครับ
อืมค่ะก็เหมือนเป็นศูนย์แบบว่าฝึก อ่าคล้ายๆกับ
กระตุ้นสมองครับ
กระตุ้นสมองอืม
ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า cognitive fitness
อืม
เป็น fitness ของสมองครับ
เหมือนฟิตฟิตเนสแบบสมองอย่างร่างกายของเรายังไปเข้า ออกกำลังกายตามฟิตเนสใช่ไหมคะทีนี้มีในเรื่องของฟิตเนสอืม
ถูกครับสมสมองเหมือนอวัยวะส่วนอื่นนะครับเหมือนเหมือนอาการร่างกายเราเนี่ยครับว่าถ้าออกกำลังกายกล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงถูกไหมครับสมองก็เช่นเดียวกัน
ทีนี้ในส่วนของศูนย์ฝึกสมองเนี้ยนะคะหรือว่าฟิตเนสสมองเนี่ยเอ่ออยากจะถามคุณหมอว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็ในขณะนี้ค่ะมีผู้ป่วยลักษณะไหนบ้างที่เข้ามาฝึกหรือว่าทำกิจกรรมในศูนย์ฝึกสมองนี้มีอะไรบ้างอะค่ะ
ครับ ครับส่วนนี้ก็คือมีเอ่อคนรับบริการอยู่สองกลุ่มใหญ่ครับกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่เราจะให้บริการเพื่อส่งเสริมป้องกันก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ยังไม่มีปัญหาภาวะสมองเสื่อม
ค่ะ อืม
นะครับ ก็จะเป็นเราจะรับ ให้การบริการกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปคนหนุ่มสาวเราไม่เอา นะครับ แล้วกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เริ่มมีความผิดปกติแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการเรื่องของการให้การบำบัดในการ อาจจะฟื้นฟูและก็ป้องกันนะครับภาวะ มันจะมีภาวะหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนภาวะสมองเสื่อมก็คือ ภาวะเรื่องของการรับรู้บกพร่องระยะเริ่มต้นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Mild Cognitive Impairment หรือ เอ็ม ซี ไอ นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ มีปัญหาเช่นจะมีปัญหาเรื่องความจำที่ไม่ปกติเมื่อเปรียบเทียบกับคนในอายุเดียวกันระดับการศึกษาเดียวกันนะครับคนสังคนรอบข้างสังเกตเห็นและบางครั้งคนที่มีอาการเนี่ยรู้ตัวด้วยว่ารู้สึกจะไม่ปกติ คือมีอาการแย่ลงของความจำอย่างชัดเจน แต่ว่าเขายังคงสามารถใช้ชีวิตได้กลุ่มนี้ยังไม่สมองเสื่อมนะครับแต่เป็นระยะเริ่มต้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายอันหนึ่งที่เราอยากจะให้มากระตุ้นสมอง นะครับเพื่อทำให้สมองได้รับการกระตุ้นแล้วก็อาจจะทำให้กระบวนการเสื่อมอาจจะช้าลงหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะคุณหมอคะพอจะบอกได้ไหมคะว่าไอ้ที่ว่าการกระตุ้นสมองนี้ทำอย่างไรบ้างอะค่ะ
ครับการกระตุ้นสมองก็คือ เรามีกิจกรรมอยู่สองลักษณะ
ค่ะ
นะครับ ลักษณะที่หนึ่งคือเป็นลักษณะที่เป็นกิจกรรมกลุ่ม นะครับ
อืม
แล้วก็อีกกิจกรรมแบบที่สองคือกิจกรรมที่ทำในระดับตัวบุคคลนะครับ กิจกรรมกลุ่มก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะ จัดกิจกรรมให้มีมีการใช้ความคิดใช้สมองนะครับ หรือมีกิจกรรมที่มีผลต่อสมรรถภาพของสมองในทางอ้อมๆนะครับ กิจกรรมที่มีผลตรงๆ เช่น กิจกรรมในเรื่องของการกลุ่มฝึกความจำกลุ่มกระตุ้นสมองนะครับ พวกนี้ก็จะมีลักษณะที่ มีเกมให้ทำนะครับ หรือว่ามีการให้จดจำ หน้ากับชื่อคนมีความสัมพันธ์กันยังไงเป็นต้นนะครับ แล้วก็กระตุ้นการแก้ปัญหา
อืม
อันนี้ก็จะมีกลุ่มกิจกรรมที่มีกิจกรรมที่ทำนะครับ หรือเป็นกิจกรรมที่ อาจจะมีผลกับสมองบ้างในทางอ้อมๆนะครับ เช่นการออกกำลังกาย มีเรามีกิจกรรมโยคะ
อืม
นะครับ มีชี่กงนะครับ มีสอนเต้นรำ มีสอนคอมพิวเตอร์นะครับ สอนดนตรีบำบัด นะครับ มีการทำศิลปะบำบัด นะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ผู้สูงอายุหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต เขาเชื่อกันว่า ถ้าจะต้องการจะฝึกสมองเนี่ยให้ทำกิจกรรมที่แปลกใหม่ครับ
อืมค่ะ
ที่ไม่เคยทำมาก่อน นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยการทำกิจกรรมเป็นกลุ่มลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีผลของ ของกลุ่มด้วยครับ กับการที่ทำให้ผู้มาเข้ากิจกรรมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยว สนุก นะครับ แล้วก็มีการแข่งขันกันในกลุ่ม
อืม
จะมี ส่วนใหญ่แล้วในงานวิจัยจะบอกว่ากิจกรรมกระตุ้นสมองเนี่ยถ้าทำเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยจะได้ผลดีกว่าการทำเป็นรายรายบุคคล นะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็จะมีอีกกิจกรรมอีกแบบหนึ่งที่เป็น กิจกรรมรายบุคคลโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ เราจะมีเครื่อง บี ซี ไอ นะครับ Brain Computer Interface นะครับ ซึ่งก็จะเป็น กิจกรรมที่ไว้ กระตุ้นหรือว่าฝึกสมาธิ นะครับ ตัวจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่ วัดสมองว่าเวลาเรามีสมาธิเป็นยังไง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี เกมให้เล่นนะครับ จะเป็นหมีนะครับ เมื่อเราเพ่งไปที่จอมีสมาธิเจ้าหมีมันจะวิ่งเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราให้บริการ
อื ม
แล้วก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่าเป็น virtual reality อันนี้จะเป็นเรื่องของการฝึกการเคลื่อนไหว การสัมพันธ์ระหว่างการเคลื่อนไหวนะครับ จะมีเกมที่จะมีเช่น มีนกเพนกวินนะครับ ที่วิ่งลื่นไถลไปบนหิมะ
อืม
แล้วก็เก็บเก็บปลานะครับ ตอนนี้คนที่อยู่ในเกมนี้ก็จะเหมือนตัวในตัวเองเนี่ยเป็น เป็นเจ้าเพนกวินเนี่ยครับ ขยับซ้ายขยับขวาเพนกวินก็จะขยับตาม นะครับอันนี้ก็จะเป็นการฝึกว่าเอ๊ะตอนนี้กำลังถลายออกไปนอกลู่แล้วนะตอนนี้มีปลาอยู่ข้างหน้าจะต้องขยับซ้ายขยับขวา
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมอันที่สองแล้วก็ประเภทที่สามก็เป็นเครื่องที่จะใช้ฝึกในการขับรถเป็นเป็นโปรแกรมการขับรถจำลองเราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Drive Simulator นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ให้บริการเป็นรายบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาเนี่ยเราจะต้องดูก่อนครับว่าผู้รับบริการเนี่ยเป็นคนสูงอายุในประเภทไหน
อืม
ปกติไหมมีความบกพร่องหรือว่ามีความ
อืม
เอ่ออาจจะช้าหรือเสื่อมใน ความสามารถทางสมองในเรื่องอะไรบ้างเราก็จะจัดกิจกรรมเนี่ยให้ให้มันแมทช์กับกับผู้สูงอายุแต่ละรายที่มารับบริการ
อืมฟังดูแล้วแต่ละกิจกรรมก็ไม่เหมือนในโรงพยาบาลเลยนะคะเป็นกิจกรรมที่รีแลกซ์ทางนั้นเลยเป็นกิจกรรมบันเทิง
เอ่ออันนึงที่สำคัญนะครับในการทำกิจกรรมกระตุ้นสมองคือไม่ควรเครียดนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อืมทีนี้ในส่วนของศูนย์ฝึกสมองโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยใช่ไหมคะ
ครับ
ในในปัจจุบันนี้มีแห่งเดียวหรือเปล่าคะหรือว่ามีตามสาขาที่ต่างๆด้วยอะค่ะ
ถ้าเป็นศูนย์ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการทำการบริหารสมองในกลุ่มคนปกติแบบนี้นะครับผมเข้าใจว่าที่จุฬาจะเป็นแห่งแรกๆเลยนะมันจะมีบางสถานบริการบางที่ที่เป็นลักษณะของโรงพยาบาลกลางวัน day care อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
สำหรับผู้สูงอายุแต่ว่ากิจกรรม ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการกระตุ้นสมรรถภาพสมองเนี่ยที่จุฬาน่าจะเป็นที่แรกๆเลย
ค่ะ
นะครับ
แล้วปัจจุบันนี้มีคนไข้เข้าไปในศูนย์นี้เยอะไหมคะคุณหมอคะ
ยังไม่เยอะครับเพราะว่าเรารับเปิดบริการมาได้ไม่นานตั้งแต่เราเริ่มเปิดบริการตั้งแต่วันที่เก้าเมษายน นะครับแล้วก็จะมีเราตั้งเป้าไว้ว่าวันหนึ่งจะมีผู้รับบริการสัก
อ๋อ
สิบถึงสิบห้า รายต่อวัน
อืม
ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณสักวันละสิบรายครับที่ไปรับบริการอยู่
ค่ะ บุคลากรเพียงพอไหมคะถ้าเกิดว่าในอนาคตอาจจะมี คนไข้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องบุคลากรแต่ว่าศูนย์เราอาจจะมี ความสามารถในการให้บริการได้วันละอาจจะไม่เกิน ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า รายต่อวันนะครับ
อืม
ด้วยความจำกัดในเรื่องของสถานที่ด้วย
ค่ะเพราะว่าก็ถามแทนเผื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านแล้วอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่อาจจะเกิดความผิดปกติแล้วอยากจะเข้าทำกิจกรรมต่างๆอย่างที่ศูนย์ฝึกสมองที่คุณหมอได้บอกเล่ามาสักครู่นี้ค่ะว่าจะต้องติดต่ออย่างไรเข้าไปอย่างไรคุณหมอพอจะบอกได้ไหมคะ
ครับ ครับศูนย์นี้ก็เปิดบริการทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาราชการนะครับคือ วันหนึ่งจะมีกิจกรรมกลุ่มนี้สาม สามกลุ่มนะครับเช้าเริ่มตั้งแต่เก้าโมงนะครับถึงเสร็จประมาณเที่ยงนะครับแล้วตอนบ่ายก็อีกหนึ่งชั่วโมงในตอนบ่ายคือบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับ แต่ว่าเวลาจะเลื่อนได้นิดหน่อยนะครับที่ถึงสองโมงครึ่งนะครับศูนย์นี้อยู่ที่ตึกเราเรียกว่าอาคารสธ นะครับซึ่ง อยู่ด้านหลังของโรงพยาบาลนะครับติดกับฝั่งสวนลุมพินีถนนราชดำรินะครับ อยู่ที่ชั้นเจ็ดของตึกสธ นะครับก็ ตึกนี้เพิ่งตึกใหม่นะครับเพิ่งเปิดบริการแล้วก็เพิ่งเปิดบริการเฉพาะชั้นเจ็ดชั้นเดียวนะครับ
อืม
เอ่อถ้าสนใจติดต่อนะครับให้โทรศัพท์เข้าไปลงทะเบียนก่อนเพื่อทำการนัดหมายไปทำการตรวจประเมินก่อนนะครับ โทรไปที่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ สอง สอง ห้า หก สอง ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สอง ห้า หนึ่ง เก้า นะครับมีสองเบอร์
ค่ะ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สอง ห้า หนึ่ง แปด และ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะบอกย้ำให้คุณผู้ฟังฟังช่วงท้ายรายการอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
อยากให้คุณหมอเน้นย้ำอีกสักครั้งเกี่ยวกับวิธีการตรวจนะคะ หรือว่าวิธีเช็คสังเกตอาการที่จะเกิดความเสี่ยงในเรื่องของอาการสมองเสื่อมอีกสักครั้งค่ะ
ครับถ้าเผื่อว่า ตัวท่านเองนะครับหรือญาตินะครับเริ่มสังเกตว่ามีความ ผิดปกติโดยเฉพาะในคนที่สูงอายุนะครับในในคนที่อายุเกินหกสิบห้าปีเป็นต้นไป นะครับแล้วเริ่มมีความปัญหาเรื่องความจำที่เป็นปัญหาความจำใหม่ นะครับคือเรื่องที่เพิ่งเกิดมาหรือในวันนี้เมื่อวานนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาจำไม่ค่อยได้นะครับ วางของแล้วหาไม่ค่อยเจอของหายบ่อย นะครับหรือว่าถามซ้ำๆหรือว่าคุยกันแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม จำเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นเลยจำไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เริ่มมีปัญหาเรื่องการพูดคุยบ้างนะครับสนใจสภาพแวดล้อมน้อยลงหรือมีภาวะซึมเศร้านะครับ คนเบื่อไม่อยากมีชีวิตอยู่ นะครับ แล้วก็ไม่ออกไปทำกิจกรรมต่างๆเหมือนอย่างที่เคยทำ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องระวังแล้วครับว่าอาจจะเกิดภาวะสมองเสื่อมนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่มีปัญหาเป็นโรคหลอดเลือดสมอง นะครับคือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาก่อนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับ เอ่อแล้วก็คนที่อายุเยอะมีประวัติครอบครัวที่ป่วยเป็นโรค สมองเสื่อมอันนี้ก็เป็นเป็นคนที่จะต้องคอยระวัง ครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุขเจริญตั้งวงชัย หัวหน้าศูนย์ฝึกสมองโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคสมองนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มอาการของสมองเสื่อมนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆค่ะ ที่สละเวลาในวันนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณผู้ฟังคะ สำหรับคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของโรคสมองเสื่อม โดยเฉพาะอัลไซเมอร์นะคะ ก็คือ เอ่อ เมื่อสักครู่นี้คุณหมอก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวิธีสังเกตอาการ รวมถึงสาเหตุหลักๆของภาวะสมองเสื่อมนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังเองนะคะ ที่อายุหกสิบห้าปีขึ้นไป หรือว่ามีญาติมีคนในครอบครัวที่อายุมากๆตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย มีความเสี่ยงต่อโรคอาการสมองเสื่อมดังกล่าวนี้นะคะ ถ้าหากว่าอยากจะเข้าไป รักษาหรือว่าฟื้นฟูสมองนะคะที่ศูนย์ฝึกสมองนะคะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยก็สามารถโทรเข้าไปติดต่อได้นะคะสอบถามก่อนได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สอง ห้า หนึ่ง แปดถึงเก้านะคะก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะก็คาดว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่โดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่มีญาติผู้ใหญ่ในบ้านนะคะแล้วก็มีอายุตั้งแต่หกสิบห้าปีขึ้นไปแล้วก็มีอาการพบว่ามีความผิดปกติในเรื่องของความจำถ้าหากว่าเราสามารถตรวจพบได้ก่อนแล้วก็เริ่มรักษาก่อนมันก็อาจจะชะลอในเรื่องของความจำเสื่อมได้บ้างนะคะ ค่ะวันนี้เรื่องราวของ RMUT Variety ก็หมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอเชิญพสกนิกรชาวไทย ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างและบันทึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ที่ กรุงเทพมหานคร ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม และต่างจังหวัดที่ศาลากลางแต่ละจังหวัด มาแสดงความกตัญญูต่อแม่เพื่อเป็นมงคลแห่งชีวิต สิบหก สิงหาคมนี้ เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไป Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่